เมื่อครั้งที่หลวงตาโทนท่านได้ออกธุดงค์จากเขตภาคอีสานข้ามไปยังผืนป่าในเขตภาคเหนือในสมัยก่อนด้วยเพราะความที่ชื่นชอบความสงบเงียบวังเวงของผืนป่าที่นั่นทุกครั้งที่ท่านออกธุดงค์ไม่ว่าจะข้ามไปทางฝั่งลาวเลาะเข้าไปฝั่งเขมรดันด้นลงสู่ภาคใต้แต่สุดท้ายแล้วทุกครั้งก็จะต้องมีจุดมุ่งหมายสุดท้ายก็คือผืนป่าทางภาคเหนือที่ว่านั่นเองหลายที่ที่ท่านธุดงค์เหยียบย่ำเข้าไปทุกที่ล้วนแต่มีอาถรรพ์ความลึกลับน่ากลัวไม่แพ้กันทุกๆที่แต่ท่านก็สามารถที่จะเอาตัวรอดจากภัยอันตรายอาถรรพ์ต่างๆพวกนั้นมาได้ทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นอาถรรพ์หรือว่าสัตว์ป่าก็ตามไม่เว้นแม้แต่หมออาคมหรือว่าพรานที่มีอาคมเข้มขลังอย่างกับในผืนป่าในเขตเขมรก็เคยถูกหมอผีเขมรลองวิชาอาคมมาบ้างแล้วแต่ด้วยญาณตบะอันแก่กล้าหมอผีเขมรผู้นั้นก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรหลวงตาโทนได้ผืนป่าอีกหลายๆที่ก็ยังมีพรานที่มีวิชาอาคมที่ชอบลองดีกับพระธุดงค์ซึ่งในสมัยก่อนพรานพวกนั้นส่วนมากก็จะเป็นชาวป่าชาวเขาไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนาก็เลยไม่ค่อยจะเลื่อมใสหรือให้ความเคารพพระสงฆ์องค์เจ้าเมื่อมีโอกาสได้พบเจอกันก็มักจะชอบลองวิชากับพระธุดงค์รูปนั้นๆอยู่ตลอดเวลาแต่ส่วนใหญ่แล้วพระธุดงค์ท่านก็ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยววอแวด้วยเพียงแต่เอาตัวเองหลีกเลี่ยงไปให้พ้นพ้นคนพวกนั้นเสียหรือไม่ก็ไม่ยอมต่อกรด้วยก็เลยทำให้พรานพวกนั้นได้ใจว่าไม่มีพระสงฆ์หรือว่าพระธุดงค์รูปไหนที่จะมามีวิชาอาคมแก่กล้าเหนือกับตนได้ในหลายๆพื้นที่ถึงได้เข้าไปนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ในป่าได้อย่างสงบสุขไม่มีใครมารบกวนเพราะว่าท่านทั้งหลายล้วนแต่มีจิตที่แน่วแน่ในการบำเพ็ญเพียรภาวนาเท่านั้นใช่ว่าจะนำเอาไปต่อกรหรือประลองวิชาอาคมอะไรกับใครทั้งที่พระธุดงค์หลายรูปท่านก็รู้ว่าพรานจอมอาคมนิสัยเกเรพวกนั้นไม่สามารถที่จะทำอะไรท่านได้แน่หลวงตาโทนท่านก็เจอมาไม่น้อยกับพรานอหังกาพวกนั้นแต่ท่านก็ไม่เคยที่จะยุ่งเกี่ยวหรือคิดที่จะไปสั่งสอนด้วยความที่ยังรู้ได้ถึงจิตใจว่าหลายครั้งที่เจอคนพวกนั้นล้วนแต่มีนิสัยหยาบกระด้างจิตใจเหี้ยมโหดไม่ยำเกรงใครทั้งสิ้นจะใช้พุทธธรรมชี้ทางสว่างให้นั้นคงจะเป็นไปได้ยากพรานป่าหรือแม้แต่ชาวบ้านที่อยู่ตามป่าตามเขาท่านจึงมักจะหลีกเลี่ยงกับการที่จะไปพบเจอกับคนพวกนั้นนี่เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เวลาท่านออกไปธุดงค์ไม่ว่าจะเป็นผืนป่าที่ใดจะไม่ยอมไปรับบิณฑบาตจากชาวบ้านที่อยู่ตามป่าตามเขาโดยเด็ดขาดน่าจะเป็นพระธุดงค์รูปเดียวที่หาฉันแต่พืชผักหมากไม้ป่าเพื่อดำรงกายสังขารให้คงอยู่บำเพ็ญเพียรภาวนาได้เมื่อหลวงตาโทนท่านธุดงค์ไปถึงเขตภาคเหนือก็ได้แวะปักกฎในป่าช้าของวัดที่อยู่ตามหมู่บ้านของชาวพุทธทั่วๆไป เมื่อเข้าไปยังผืนป่าแล้วก็จะไม่ออกมารับบิณฑบาตจากชาวบ้านที่ไหนอีกหลังจากที่ปักกฎอยู่ในป่าช้าท้ายวัดหนึ่งคืนรุ่งเช้าหลังจากรับบิณฑบาตแล้วท่านก็ได้แวะเข้าไปสนทนาธรรมกับเจ้าอาวาสอยู่พอสมควรก่อนที่จะกราบลากลับไปนั่งฉันภัตตาหารอยู่ที่กฎของตนเองเสร็จสับแล้วก็เก็บอัฐบริขารเดินธุดงค์ต่อไปมุ่งหน้าเข้าไปยังเขตผืนป่าที่ขึ้นชื่อเรื่องอาถรรพ์และสัตว์ป่าดุร้ายแต่ว่าท่านเคยธุดงค์เข้าไปปักกฎนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาในผืนป่าแห่งนี้มาแล้วหลายครั้งไม่เคยมีอะไรสามารถมาย่ำกายรบกวนการนั่งบำเพ็ญเพียรให้จิตของท่านฟุ้งซ่านแม้แต่ครั้งเดียวจุดหมายของท่านก็คือกลางป่าลึกที่อยู่ห่างไกลจากบ้านเรือนของชาวป่าชาวเขาหรือแม้แต่ชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่ากระทั่งพรานที่เข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าด้วยเพื่อจะได้ไม่เป็นการรบกวนซึ่งกันและกันตามวิถีการดำเนินชีวิตของใครของมันซึ่งท่านก็มักจะไม่ชอบไปยุ่งเกี่ยวกับชาวบ้านหรือพรานพวกนั้นอยู่แล้วเมื่อไปถึงที่หมายที่ท่านเคยเข้าไปปักกฎมาแล้วเพราะว่าป่าบริเวณนั้นนอกจากจะมีหมากไม้ป่าพืชผักสมุนไพรก็ยังมีลำธารน้ำให้สามารถนำมาฉันมาสงได้เมื่อตั้งจิตปวารณากำหนดจุดที่จะปักกฎเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็ได้ทำกิจธุระจนสำเร็จก็เริ่มนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาทันทีโดยไม่สนใจสิ่งรอบข้างหรืออะไรทั้งสิ้นด้วยเวลาส่วนใหญ่ของพระป่าสายปฏิบัติจิตแทบจะดำรงอยู่ในญาณได้ตลอดเวลาถ้าจะออกจากการบำเพ็ญเพียรนั่นก็จะมีเพียงแค่เวลาจำวัดกับเวลาฉันเท่านั้นผ่านคืนแรกคืนสองและคืนสามไปอย่างสงบเงียบไม่มีอะไรผิดปกติหรือว่าผิดสังเกตจนรุ่งเช้าฟ้าสางของวันที่สี่ขณะที่หลวงตาโทนท่านตื่นจากการจำวัดก็ได้มีร่างของคนปรากฏตัว นอนนิ่งอยู่ที่หน้ากฎโดยที่ไม่รู้ว่าคนผู้นั้นเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่แม้ว่าท่านจะวางอาคมไว้รอบกฎเพื่อป้องกันภัยอันตรายเอาไว้อยู่แล้วแต่ร่างของคนผู้นั้นสามารถผ่านเข้ามาได้ก็คงจะไม่ได้มีเพศภัยอันตรายอะไรพอหลวงตาท่านเปิดกฎออกมาดูถึงได้รู้ว่าคนผู้นั้นได้สิ้นใจตายไปแล้วดูจากลักษณะน่าจะเป็นร่างของพรานที่เข้ามาหาล่าสัตว์อยู่ในผืนป่าเดียวกันร่องรอยบาดแผลที่ถูกกระสุนปืนยิงไม่ต้องเดาก็พอจะรู้ว่าน่าจะถูกพรานด้วยการยิงหรือไม่ก็มีการหักหลังอะไรกันจนเกิดมีเรื่องฆ่ากันตายแต่เดิมท่านก็ไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยวกับพรานหรือชาวบ้านที่อยู่ตามป่าตามเขาอยู่แล้วก็คงได้แต่ปล่อยให้ร่างนั้นนอนนิ่งอยู่หน้ากฎของท่านนั่นเองห่างจากกฎออกไปเพียงแค่สองวากว่าๆหากไม่มาพบเจอกับท่านภายภาคหน้าก็ต้องมีคนตามหาร่างจนเจอจนได้แต่เมื่อร่างของพรานคนนั้นได้มานอนตายอยู่ตรงนี้หลวงตาโทนท่านก็ได้ถือเอาว่าจะใช้ร่างซึ่งไร้ลมหายใจของคนผู้นั้นเพ่งพินิจพิจารณาในกายสังขารซึ่งหลวงตาโทนท่านก็เคยใช้วิธีนี้ฝึกจิตภาวนาอยู่ตามป่าช้ามามากมายหลายที่แล้วเมื่อจัดการกิจธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากที่หาหมากไม้ป่ามาฉันท่านก็ได้เริ่มนั่งพิจารณาสังขารร่างของคนตายอยู่อย่างสงบไปจนถึงช่วงบ่ายๆร่างที่ซีดเผือกตั้งแต่ช่วงเช้า ช่วงบ่ายๆก็เริ่มจะเขียวคล้ำใบหน้าและแขนขาก็เริ่มบวมชึงขึ้นมาจากเดิมแต่ไม่มากนักหลวงตาท่านลุกขึ้นเปลี่ยนเป็นวิธีเดินจงกรมตามเส้นทางเดินที่ท่านได้ทำเอาไว้เพื่อคลายปวดเมื่อยจากการนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนามาอย่างเนิ่นนานตั้งแต่ช่วงสายๆจนถึงบ่ายได้เวลาใกล้ค่ำจึงได้เดินไปสงน้ำที่ลำธารแล้วก็ใส่กากลับมาต้มเป็นน้ำชาฉันความมืดมิดก็เริ่มลงมาปกคลุมไปทั่วทั้งผืนป่าและบริเวณที่หลวงตาโทนท่านปักกลดอยู่ขณะที่ท่านก็ยังนั่งเพ่งพินิจพิจารณาร่างสังขารของพรานที่ตายยาวนานไปจนถึงช่วงดึกจึงได้หลับตาลงดำดิ่งดวงจิตสู่ญาณลึกจนเริ่มรู้สึกตัวเอาตอนที่มีเสียงกรุกกรักกรุกกรักอยู่บริเวณหน้ากลดท่านจึงได้คลายดวงจิตออกจากญาณมองฝ่าความมืดเพ่งออกไปถึงได้มองเห็นไอ้ลายพาดกรตัวใหญ่ยาวเจ็ดแปดศอกมันกำลังกัดฉีกกินเนื้อหนังของพรานคนที่ตายนอนอยู่หน้ากลดของหลวงตาโทนโดยที่มันไม่ได้สนใจว่าจะมีใครอยู่ในบริเวณนั้นด้วยหรือไม่เมื่อเห็นว่ามีไอ้ลายพาดกรอยู่ตรงหน้าหลวงตาโทนท่านก็ไม่ได้มีความรู้สึกหวาดกลัวอะไรยังคงใช้วิธีเพ่งพิจารณาสังขารร่างของคนที่ตายว่าหลังจากตายไปแล้วร่างก็เริ่มเขียวคล้ำบวมชึงจนดูน่าเกลียดน่ากลัวมากกว่านั้นร่างก็ยังกลายเป็นอาหารให้กับสัตว์ป่าได้ดำรงชีวิตกันได้ต่อไปก็ยังถือได้ว่าไม่ตายเสียเปล่าท่านเพ่งพิจารณาอยู่เนิ่นนานจนในหลายพาดกรนั่นมันกินเนื้อหนังของเหยื่อจนอิ่มจู่ๆร่างของมันที่เห็นก็กลับกลายร่างเป็นคนเอาเสียดื้อๆหลวงตาโทนท่านเห็นก็ทำเป็นนิ่งเฉยไม่ได้สนใจกับร่างนั้นที่กลับกลายจากเสือมาเป็นคนตรงข้ามกับคนผู้นั้นที่หันมาแสยะยิ้มให้กับหลวงตาโทนซึ่งยังคงนั่งนิ่งเฉยอยู่ดูจากลักษณะแล้วก็น่าจะเป็นพรานด้วยกันหลวงตาโทนท่านพอจะเดาได้ว่าพรานผู้นั้นก็คงเป็นคนที่ยิงพรานคนที่ตายนั่นเองจากลักษณะน่าจะเป็นคนที่มีวิชาอาคมมากคนหนึ่งดูจากเส้นประคำเส้นใหญ่ที่คล้องคออยู่ก็พอจะรู้ถึงได้สามารถกลายร่างเป็นเสือสมิงมากินเหยื่อได้มันคงไม่ใช่เสือที่กลายมาเป็นคนท่านใช้จิตเพ่งพินิจพิจารณาความดีความโหดเหี้ยมของพรานผู้นั้นได้ไม่นานก็รู้ว่าสมควรที่จะต้องสยบมันเสียบ้างไม่เช่นนั้นแล้วที่มันจ้องมองแสยะยิ้มอยู่แบบนั้นมันคงไม่หวังดีเป็นแน่ในขณะที่หลวงตาโทนท่านยังไม่ทันที่จะทำอะไรร่างของพรานเสือสมิงนั่นก็พุ่งกระโจนเข้าใส่ทันทีโดยที่ร่างของมันได้เปลี่ยนไปเป็นเสือลายพาดกรไปแล้วแต่ยังไม่ทันที่จะเข้าถึงตัวหลวงตาโทนร่างของมันก็ประทะเข้ากับอะไรบางอย่างกระเด็นปลิวออกไปไกลมีเสียงภาวนาบทสวดบางอย่างดังออกมาจากปากของหลวงตาโทนไม่ขาดขณะที่ร่างของไอ้ลายพาดกรเสือสมิงก็ร้องคำรามลั่นด้วยความโมโห จู่ๆร่างของพรานที่นอนตายกลายเป็นเหยื่อให้มันเมื่อคู่ก็ลืมตาขึ้นสามารถขยับแขนขาได้ลุกพรวดพลาดกระโจนเข้าใส่ไอ้ลายพาดกรเสือสมิงนั่นด้วยพลังวิเศษพิสดารจากบทสวดของหลวงตาโทนร่างของคนที่ตายก็ขยายใหญ่โตใหญ่กว่าร่างของไอ้ลายเสือสมิงถึง สามสี่ เท่าสามารถที่จะต่อกรสู้กับมันได้อย่างไม่เสียเปรียบบวกด้วยแรงอาฆาตของวิญญาณพรานที่ตายไปด้วยก็ยิ่งเพิ่มความดุร้ายที่จะสู้กับไอ้ลายเสือสมิงนั่นได้อย่างไม่ยากเย็นท่ามกลางเสียงพร่ำบ่นบทสวดของหลวงตาโทนที่ท่านยังคงนั่งสวดไปเรื่อยบริเวณหน้ากฎก็มีเสียงอึกทึกคึกโครมฝุ่นตลบอบอวนไปทั่วจากการต่อสู้ของร่างผีตายโหงและร่างเสือสมิงนั่นไม่นานนักก็รู้ผลสุดท้ายร่างของผีตายโหงก็สามารถหักคอเสือสมิงตัวนั้นได้แม้จะถูกคมเขี้ยวของมันกัดกระชากเนื้อหนังกระจุยกระจายเวอะหวะแทบจะทั้งร่างเมื่อสิ้นลมหายใจของไอ้ลายเสือสมิงจู่ๆร่างของมันก็กลับกลายมาเป็นร่างของพรานคนเดิมซึ่งท่อนล่างของมันก็ยังเป็นเสืออยู่เป็นคนแค่เฉพาะช่วงบนเท่านั้นส่วนร่างของพรานตายโหงได้เดินกลับมานอนยังที่เดิมโดยเสียงพร่ำบ่นบทสวดของหลวงตาท่านก็ได้หยุดไปด้วยพร้อมกับท่านได้หลับตาดำดิ่งดวงจิตลงสู่ยานลึกต่อไปหลังจากที่เหตุการณ์ทั้งหลายสงบลงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นท่านยังคงนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่แบบนั้นจนถึงช่วงฟ้าสางของวันรุ่งขึ้นจึงได้ทำพิธีสวดให้พรานทั้งคู่ตามประเพณีทางพระพุทธศาสนาแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ตรงนั้นเก็บอัฐบริขารย้ายไปหาปักกฎนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนายังที่แห่งใหม่ร่างของพรานทั้งสองหากมีคนมาพบเจอเดี๋ยวก็จะรู้ความเองว่าเกิดอะไรขึ้นจากสภาพที่ทิ้งเอาไว้คงต้องมีการเดากันว่าเกิดการต่อสู้กันขึ้นระหว่างพรานที่มีอาคมเข้มขลังทั้งคู่จนสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้ตายไปด้วยฝีมือของกันและกันโดยที่ความจริงหลวงตาโทนท่านก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวด้วยเพียงแค่ใช้อาคมปลุกวิญญาณร้ายของพรานที่ถูกฆ่าตายก่อนหน้านั้นให้ขึ้นมาแก้แค้นเท่านั้นเองหลวงตาท่านได้ย้ายไปปักกฎยังที่แห่งใหม่ไกลจากจุดนั้นซึ่งเป็นตอนเหนือของผืนป่าและได้อยู่บำเพ็ญเพียรภาวนาที่ผืนป่าแห่งนั้นจนครบวาระที่กำหนดเอาไว้ถึงได้ออกเดินธุดงค์กลับไปยังภาคอีสานตามเดิม